ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ Honda Jazz GE นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ดี ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถนะครับ ในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ จะมีสัญญาณไฟกระพริบรับนะครับ แล้วพร้อมเสียงสัญญาณครับ เดินเข้ามาใกล้รถจะปลดล็อกให้นะครับ ในฟังก์ชัน พี เค อี ของที่ร้านจะไม่มีเสียงนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ ล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะพร้อมสัญญาณไฟนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดรูปรถค้างไว้นะครับ มีเสียงตอบรับมาหนึ่งครั้งนะครับ ว่าเครื่องยนต์ดับนะครับ